ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้คือการเลือนนะครับผมนะแบบเลือนเต็มระบบเลยถ้าใครแบบทนไม่ได้ก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าคุณอยู่ดูเนี่ยมึงจะได้ความสะใจแบบเหี้ยๆเลยครับผมแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากดูไอ้พวกเบียวโดนผมเลือนก็ไปดูคลิปกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
เออเอาเอาเอาต่อยทำไมอ่ะต่อยทำไมอ่ะ เอ้า
ยิงกูไอ้ซา
พี่ครับพี่จะเลื้อนทำไมครับเนี่ยพี่ใจเย็นดิพี่ ใจเย็นไอ้สัตว์ใจเย็นไอ้สัตว์เฮ้ยมองควยอะไรวะสัตว์
กูมองควายไง
เฮ้ยเฮ้ยคุณไม่ได้พูดกับมึงอย่าโดนเส้นนะอย่าโดนเส้นผม เอาตายโง่นะครับโคตรกากเลยมึงไงเหี้ยทุย
Test test ไหมอ่ะ
เสียงเป็นไรครับเสียงแหลมมากเลยอ่ะ
แล้วมึงเสีย
เอ้ยแล้วมองคุยอะไรอ่ะมองคุยอะไรเป็นคุยอะไรอ่ะ เออเป็นคุยอะไรอ่ะ
ไอ้ยี่เรน
เออแล้วเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรอ่ะมึงจะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะมึงจะเอาหรือเปล่า มึงเอาปะล่ะสัตว์มึงกล้าหรือเปล่ามึงกล้าหรือเปล่ามึงมาดิสัตว์เอายิงคนมั่วนั่นน่ะให้ผมไปส่งเปล่าไอ้จนให้ผมไปส่งเปล่า
ว่าคนอื่น
อะไรมึงคุยอะไรอะครับคุยอะไรอ่ะคุยอะไรสัตว์มึงคุยอะไรอ่ะคุยอะไรจะเอาปะล่ะสัตว์มึงเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะไอ้สัตว์มึงจะเอาปะล่ะเฮ้ยเสียงโคตรอ้วนเลยนะครับมันอึ่งอ่างเลยนะครับผมนะคิดว่าโอ่งมังกรนะฮะ อันนั้นคุยอะไรสัตว์มึงคุยอะไรอ่ะมึงจะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะมึงกล้าเปล่ามึงกล้าเปล่ามึงมาดิเอ้า โคตรควายเลยนะครับมึงไงเหี้ยทำอะไรกูไม่ได้เลยสักครั้งนะครับมึงไงเหี้ยโคตรกากเลยนะครับมึงไงเนี่ยเหี้ยเพิ่งโหลดเกมมาเล่นเล่นป่าเนี่ยเหี้ยมึงหาไปหาเล่นเกม Roblox นะครับผมนะเกมปลูกผักนะครับผมนะเหี้ยทำอะไรกูไม่ได้สักอย่างเลยนะครับผมนะไอ้ลูกกะหรี่นะครับผมนะเสียงก็โคตรอ้วนเลยนะครับผมนะอันนี้เป็นลูกเป็นลูกหมูหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าเป็นแม่หมูนะครับผมนะเออเป็นตัวพันหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงคุยอะไรสัตว์มึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรเสือกเหี้ยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรอ่ะ อะไรมึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรเฮ้ยบูทไปบูทไปเฮ้ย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 โคตรโหดโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะแล้วมึงคุยอะไรคุยอะไรอ่ะเป็นล่ะ มึงกล้าเปล่ามึงกล้าเปล่าเฮ้ยไอ้ผู้หญิงมึงแรดแหละจังวะกูคุยกับผู้ชายมึงอย่าร้อนมึงอย่าร้อน ขี้เสือกมากนะครับมึงไงเฮียเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับผมนะทำไมคนไทยชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
ก็ชอบเสือก
อะไรมึงคุยอะไรอ่ะไอ้ไก่
ไว้สัตว์เหี้ย
อะไรคุยอะไรสัตว์มาเอาล่ะอืมมึงเอาล่ะน้อง ไอ้อัปราไอ้สัตว์อัปรา เอาปาร่าเอาปลาร่าไอ้เอาปลาไม่ล่ะไอ้สัตว์ด่ากูทำไมวะมึงเลื้อนเหรอฮะเรื่องของมึงเหอะไอ้จะไปไหนก็เรื่องของมึงก็เปลี่ยนเป้าหมายก่อน
ของพรุ่งนี้ไงวันเกิดพระราชินีพรุ่งนี้
วันพ่อมึงตายหรือเปล่า แล้วมึงคุยอะไรอ่ะสัตว์มึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรไอ้ลูกดีมึงทำไมอ่ะมึงทำไมเด็กกระโปรงไปไหน มาดิสัตว์รถโคตรกากเลยนะครับมึงไงเฮียไม่ใช่รถมึงด้วยรถขโมยมาเฮียไม่มีเงินซื้อเองนะครับผมนะเฮียไม่ทำงานทำการนะครับผมนะในเกมยังไม่ทำงานทำการแล้วชีวิตจริงจะทำเฮียอะไรได้นะครับผมนะในเกมยังขี้เกียจขนาดนี้แล้วชีวิตจริงมันจะขี้เกียจขนาดไหนไอ้น้องมึงมานี่มึงมาฟังกูด่าก่อน
น้องชายมึงยิงกูไหมน้องชาย
มึงเอาปะล่ะไอ้สัตว์มึงเอาปะล่ะ
มาดิ
เออ
มึงกล้าเปล่าสัตว์เอาปะล่ะ มึงกล้าเปล่ามาดิสัตว์มาดิมาดิ
ไว้
มาดิแต่กูไม่เอาอ่ะกูไม่หนึ่งหนึ่งกับควาย เอาเปล่าเอาปะล่ะไอ้สัตว์เอาปะล่ะ
หา อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ดีมา
อันนั้นมันควายอะไรสัตว์ทำไมเสียงพี่อ้วนจังอ่ะ
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
ก็มันอ้วนไงครับมันอ้วนอ่ะ
ไม่คือมันหนักตรงไหน
ไม่ไม่มันคือมันหนักแบบปอดเสียงอ่ะพี่แต่แต่อันนี้พี่ยอมรับใช่ไหมครับพี่ว่าพี่อ้วนอ่ะ
ใช่
อย่าเอออย่าเอออย่าเออ
อะไรพี่
เอาเฮ้ยมองหน้ากูไอ้สัตว์มองหน้ากูมึงเอาปะล่ะ เอาปะล่ะไอ้สัตว์
เหี้ยอะไร
เอามึงคุยอะไรเอาปะล่ะมึงจะเอาเอาไงไอ้สัตว์มึงเอากูอะลูกมาเฟียเว้ยมาเฟียหาดเล็กอะมึงรู้จักเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงคุยอะไรสัตว์มองหน้ากูทำเหี้ยอะไรอ่ะ เอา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 ลงรถแล้วลงรถแล้วกูไปกูไปแล้วกูไปแล้วกูเอา สวัสดีครับพี่เฮ้ยพี่ ซี อาร์ เจ็ด พี่พี่โรนัลโดป่ะพี่พี่ตัวจริงหรือเปล่าพี่ เอฟ ซี นะครับพี่ พี่ครับผม เอฟ ซี นะครับพี่ ซี อาร์ เจ็ด พี่พี่ซูให้ผมดูหน่อยพี่ พี่ซูให้ผมดูหน่อยพี่ พี่ครับ พี่ซูให้ผมดูหน่อยพี่ พี่ครับพี่โหพี่พี่ได้ยินผมป่ะพี่พี่ซูให้ผมดูหน่อยแบบสู้ พี่ครับ พี่ครับเอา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 พี่จะเอาปะล่ะพี่พี่จะเอาปะล่ะพี่ ซี อาร์ เจ็ด พี่จะเอาปะล่ะพี่เอาหายเลยเฮียเอาอยู่ไหนวะอย่าบอกนะว่าตกแมปเอาอยู่นี่นี่เอง มาดิพี่ เอาดิมาดิเอามาดิเอามาดิพี่เอามาละพี่เอามาละต่อยต่อยเอาพี่สวนเหรอพี่ลุกขึ้นมาพี่ลุกขึ้นมาที่พี่แน่จริงอ่ะพี่ลุกขึ้นมาเออเอามาดิเอามาดิเอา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 หนีไปไหนอ่ะมาดิมาดิพี่เอามาละพี่เอามาดิพี่มาดิเอาเอ้ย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 พี่ ซี อาร์ เจ็ด กูเฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่พี่เอามาละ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 พี่พี่เอามาละพี่เอามาละวัดไปเลยวัดไปเลยวัดไปเลยพี่ลุกขึ้นมาพี่ลุกขึ้นมาพี่ลุกขึ้นมาใหม่พี่มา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 พี่ก็มาพี่ก็มาพี่ก็ลุกมาใหม่พี่ก็ลุกมาใหม่อย่าไปยอมพี่อย่าไปยอมอย่าไปยอมรอบนี้อย่าไปยอมพี่ เราอย่าไปยอมพี่ มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาใหม่อย่าอย่า อย่าไปยอมพี่มา อย่าไปยอมอย่าไปยอมเรามัน ซี อาร์ เจ็ด โรนัลโดตัวจริงโรนัลโดตัวจริงอย่าไปยอมอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีโรนัลโดไม่วิ่งหนีอุปสรรค
ไอ้เหี้ยขี่รถโฉบไปโฉบมาไอ้หน้าหีปัญญามีแค่นั้นแหละไอ้ควาย
คนอ้วนอ่ะไอ้เหี้ยทำไมเสียงมันอ้วนจังวะ
ตัวเหี้ยอะไรปัญญาด่ามีแค่นั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมเสียงอ้วนจังอ่ะ
เดี๋ยวมันบอกว่าให้มันช่วยด่าไอ้เหี้ยเรื่องของมันมันเนี่ย
ก็มันน่ะมันเลื้อนกว่า
อุ้ยเสียงโคตรอ้วนอ่ะ
เกมอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงเสียงอ้วนจังวะเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะไอ้สัส เสียงก็อ้วนไอ้เหี้ยพูดมากชิบหายไอ้เหี้ย เสียงอ้วนจัด เสียงอ้วนไม่พอพูดมากอีกไอ้เหี้ย
มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มีของนี่แหละเดี๋ยวกู เนี่ยไปรถดำมันด่ามึงอ่ะว่าเสียงอ้วนอ่ะ ด่าอะไร
กูหนีดิไอ้เหี้ยกูจะดูให้มันด่าทำไมอะ มาดิไอ้สัส มาดิไอ้สัส ไหนวะ
มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนน่าจะงงนะครับว่าไอ้เหี้ยนี่มันเป็นใครนะครับผมนะที่มันแท็กผมในข้อความนะมันเป็นหัวหน้า clan นั่นเองนะครับผมนะหัวหน้า clan ของแก๊งผมนะครับผมมันนะครับผมห้ามไม่ให้ผมด่าอีอ้วนคนนั้นนะครับผมนะเพราะว่ามันมีแก๊งอื่นนะครับผมนะมาด่าหัวแก๊งผมนะครับผมนะและอีอ้วนนั้นมันเสลอมาช่วยแก๊งผมเฉยเลยอะผมก็งงหมดแล้วครับอืม <laughs> ทำไมกูต้องเน้นเสียงด้วยวะไอ้สัส
โอ้มันก็จบแค่นี้ละเออเสียงโคตรอ้วนไหนไอ้สัตว์เอ้ยแม่งโคตรมึงทางไหนมันว่ะเสียงโคตรอ้วน
ไปด่าเขาทำไม
มึงควายอะไรสัตว์อ้วนอ้วนไอ้อ้วนเอออย่าเอออย่าเออไอ้อ้วนอย่าเออ
จริงกูหาพ่อเหรอพวกงู
โดนเด็กด่าไป
ทำไม ควายไปหาความเรียกว่ามึงไหนเฮียอีอ้วนคอคอคาร์บอนไหนสัตว์ ตรงนี้ หาความเรียกเป็นมึงอ่ะ
โอ้ยมึงก็ด่ากูได้แค่นี้แหละเนาะ
ตัวและสมองสัตว์มัน
มึงก็ด่ากูได้แค่นี้เลยอ่ะมึงด่ากูจะดูมึงด่าว่ามึงจะมีสมองด่ากูแค่ไหนอ่ะมึงด่าดิ
ต้องงัดที่ใครที่คอมึงอ่ะ เผื่อมีอะไรดีขึ้น
โอ้โหมึงไม่ไม่สุดเลยว่ะไอ้เหี้ยกูด่าได้ยาวกว่ามึงอีกไอ้ควาย